ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบ นมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพร ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรม กลับมา กับพวกเราทั้งหลายดังนี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในวันนี้ ลูกนั้น ได้สร้างและสั่งสมบุญ มาในหลายรูปแบบ แต่วันนี้เรา จะคุยถึง อานิสงส์บุญ จากการสร้าง บุญในการ ทอดผ้าป่าสามัคคี ซึ่งอานิสงส์บุญ จากการทอดผ้าป่านั้น จะเกิดอะไร กับเราบ้าง หากว่าเรา ได้เป็นผู้นำ ในการทอดผ้าป่า อานิสงส์บุญ จากการที่เรา ได้เป็นผู้นำชวนคนนั้นคนนี้ มาร่วมบุญ ในการทอดผ้าป่านั้น จะส่งผลให้เรา มีบริวารมาก และเรา ก็จะสามารถ ทำสิ่งใดๆสำเร็จ ตามใจปรารถนา ชาตินี้เราเกิดมา เรา ได้สั่งสมบุญ โดยการชวนคนนั้น คนนี้ มาร่วมบุญ อาจจะเป็นร้อยคน เป็นพันคน อาจจะมาก อาจจะน้อย ตามรอบ ตามกำลังของเรา เกิดไปในภพหน้าชาติใหม่ เราก็จะเกิดเป็นคนที่ มีบริวารมาก ถ้าเรา อยู่ในโลก ที่เป็น ฆราวาสอยู่ ก็จะมีลูกค้า มีลูกน้อง เพื่อนฝูง บริวารมาก ค้ำหนุน ค้ำชู ใครพบใครเห็น ก็จะรักและศรัทธาในเรา ยกย่องเคารพนับถือเรา เราทำอะไร ก็จะประสบความสำเร็จ อยู่ที่ใด ก็จะมีแต่คนรัก ช่วยเหลือ ค้ำชูเรา ถ้าเกิดว่าเรา เกิดมาเป็นนักบวช คือเกิดมาแล้ว ได้เลือกทาง ที่จะบวช สร้างบารมี ในการบำเพ็ญ ในการที่เรา เป็นนักบวชนั้น ก็จะมีบริวารมาก เช่นเดียวกัน ก็จะสามารถ ทำอะไร ทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จเช่น ถ้าจะเป็นผู้นำสร้าง ในส่วนตรงนั้น ในส่วนตรงนี้ สร้างเจดีย์ องค์พระ สร้างวัดศาลา เสนาสนะ หรือทำสิ่งใดก็ตาม ก็จะมีความสำเร็จ เพราะจะมีบริวารค้ำหนุน ค้ำชู การที่เรา เป็นผู้นำ สร้างบุญโดยการ เป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่านั้น อานิสงส์บุญ จะส่งผลให้เรา มีบริวาร ทำสิ่งใด ประสบความสำเร็จ นี่คืออานิสงส์บุญ ข้อหนึ่ง ที่เราจะได้รับ ส่วนต่อไป อันนี้คือส่วนที่เรา อาจจะทำและไปถูกจุด ที่เราเคยมีกรรมเก่ามา ในส่วนตรงนั้น ที่เราทำบุญตรงนี้ไป แล้วสามารถ ไปชดเชยลบล้างกันได้ เช่นสมมติว่า ชาติก่อน เราอาจจะเคยเกิดเป็นเจ้าเป็นราชา มีลูกน้องบริวาร มากมาย ทีนี้เรา อาจจะเคยมีกรรมร่วมกับเขา ทั้งดี และไม่ดี พอเราเกิดมา ในภพใหม่ชาติใหม่ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้สร้างบุญด้วยการ แจกบุญให้กับบริวารเหล่านั้น เราก็อาจจะยังติดติดขัดขัดในชีวิตอยู่ จะทำอะไร ก็ไม่มีคนค้ำหนุนค้ำชูทีนี้ว่าเรา ทำบุญทอดผ้าป่า หรือเป็น เจ้าภาพ ในการชวนคน หมู่มาก ตามกำลังของเรา ไปทำบุญร่วมกันนั้น ก็จะสามารถแผ่อานิสงส์บุญนั้นไปสู่ผู้ที่ เรานั้นอาจจะยังติดหนี้กรรมกับเขาอยู่ อาจจะยังไม่ได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ตอบแทนเขาอยู่ สิ่งเหล่านั้น ก็จะเป็นอานิสงส์บุญ ที่เราสามารถแผ่คืนไปสู่ บริวารเก่า ทั้งที่เรา เคยติดกรรมกับเขา ทั้งที่เขาเคยติดกรรมกับเรา ก็จะถูกลบล้างไป อันนี้ก็เป็น อานิสงส์บุญอีกแบบหนึ่ง ที่จะสามารถทำให้เรา ได้ช่วยเหลือ คนในหมู่มาก ได้ช่วยเหลือ บริวารเก่า และได้ลบล้างวิบากกรรม ลบล้างหน้าที่ของเรา ไปในบางส่วน ต่อไป อานิสงส์ต่อไป การที่เรานั้น ได้เป็นเจ้าภาพ ชวนคนมาร่วมบุญด้วยการทอดผ้าป่านั้น ก็สามารถทำให้เรา เป็นคนที่ รู้จัก ความรักความสามัคคี รู้จักการแบ่งปัน อยู่ร่วมกันของกันและกัน ช่วยเหลือ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ อยู่ในคนหมู่มาก สิ่งที่เราได้ก็คือ ความรัก ความสามัคคี คือการ ช่วยเหลือ ซึ่งกันและกัน เหมือนเรามีของดี แต่เราไม่กินเพียงคนเดียว เราแบ่งปันกับผู้อื่นด้วย ทีนี้เมื่อผู้อื่นมี ผู้อื่นก็แบ่งปันกับเราด้วย นั่นคือบุญ บุญที่เราจะทำ ยังสมมติว่าถ้าเราจะทำเพียงคนเดียว แต่เราเห็นว่าบุญนี้ น่าจะชวนคนอื่นร่วมด้วยนะ ทีนี้เราก็เลยไปชวนคนนั้นบ้าง ชวนคนนี้บ้าง ก็เลยเกิดความรัก ความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจ เกิดบุญขึ้นมา ทีนี้เรา ก็ได้มีคนที่เขารักเรา สามัคคีกับเรา เราก็รักเขาสามัคคีกับเขา และก็ร่วมแรงร่วมใจ ทำอะไรก็เกิด ความสำเร็จ การที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จนั้น คือการที่เราทำไปได้ชัยชนะ อย่างแท้จริง ส่วน อานิสงส์บุญต่อไปอีก ก็คือ เราสามารถสร้างบุญนี้ได้ ด้วยการที่เรา ไม่มีปัจจัยมาก ไม่จำเป็น ที่จะต้องหาเงินให้ได้เยอะๆมากๆแล้วจึงค่อยไปทำบุญหนักๆถึงแม้ว่าเรา ไม่มีเงินมาก แต่ถ้าเกิดเรา ใช้ความตั้งใจ ใช้จิตใจ ที่เป็นพลังบุญของเรานั้น ไปสร้างไปทำเราเป็นสะพานบุญ ให้แก่ผู้อื่น ไปชวนคนนั้นบ้างชวนคนนี้บ้าง ทีนี้เมื่อเราเกิดการ ชักชวนกลุ่มคนต่างๆมารวมเป็นยอดเงินได้ ในยอดหนึ่ง และนำไปถวาย ในสถานที่ใดที่หนึ่ง เพื่อเรานั้น จะได้ร่วมสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามจุดประสงค์ของเรา ที่ต้องการจะไปร่วมสร้าง เราก็สามารถที่จะทำทาน ได้มากเพิ่มขึ้น จากที่เราต้องไปขวนขวายเงิน ที่เป็นของเราเอง เราก็ได้ ไปขวนขวายบุญ โดยการเป็นสะพาน บุญให้กับผู้อื่น และรวบรวมเงิน มาเป็นก้อน และไปสร้างเป็นก้อน คนที่เป็นผู้นำ ในการเป็นประธานหรือเป็น ผู้นำผ้าป่า ชักชวนผู้อื่นนั้น ก็จะได้อานิสงส์บุญเท่ากับยอดบุญที่ได้มาถวายเช่น ถ้าเกิดว่าเรา ร่วมบุญไป สักสองพัน แต่เราชวนคนนั้นบ้าง ชวนคนนี้บ้าง แจกซองไปทางนู้นทางนี้ เป็นสะพานบุญไปในสายต่างๆ ทีนี้พอรวมยอดมาได้ สักสามหมื่น ก็เท่ากับว่าเรานั้น ได้ทำบุญร่วมสร้างสามหมื่นเพราะเงินนั้นคือเงินที่เกิดจากพลังจิตของเราที่เป็นบุญ และเป็นสะพานบุญเชื่อมต่อมา เราก็สามารถทำบุญ ได้ทั้งสามหมื่น โดยที่เราไม่ต้องไป รอว่าเมื่อไหร่จะมีเงิน รอว่าเมื่อไหร่จะรวย จะได้ทำบุญเยอะๆ ทำบุญมากๆ นี่ก็คือ อีกอานิสงส์บุญหนึ่ง ของการทอดผ้าป่า ที่นี่เราก็สามารถทำบุญมากๆได้ เพียงแค่เรา มีจิตใจที่เป็นบุญ มีจิตใจ ที่บริสุทธิ์ จะสร้างความดี อย่างแท้จริง ทั้งหมด ที่กล่าวมานี้ คืออานิสงส์บุญ ของการที่เรา ทอดผ้าป่าสามัคคี หรือผู้นำ ในการนำบริวาร นำเพื่อนฝูง คนรอบข้าง มาสร้างบุญโดยการทอดผ้าป่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้น จง เร่งรีบขวนขวาย สร้างความดีให้กับตนเถิดลูก เพราะการทำความดีนี้ ไม่ได้จำเป็นเลย ที่เรานั้น จะต้องรวย หรือเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ ขึ้นอยู่กับตัวเราเองต่างหากว่า เราพร้อมที่จะเริ่มทำวันนี้แล้วหรือยัง และการที่เรา สร้างบุญ สร้างความดี เป็นสะพานบุญนั้น เราก็สามารถเติมบารมีของเรา เข้าไปให้มากขึ้นมากขึ้น เช่นครั้งนี้ อาจจะได้ สามพัน ครั้งต่อไป อาจจะได้ หกพัน หรือ เก้าพัน ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การทำสิ่งใดก็ตาม ย่อมต้องมาจากน้อยไปหามาก แต่ถ้าเราทำสม่ำเสมอ โดยที่เรานั้น ไม่ได้หยุดทำบุญของเรา บารมีที่สั่งสมไว้ก็จะเพิ่มมากยิ่งยิ่งขึ้น ไปเรื่อยๆ ลูกทั้งหลาย การเกิดมาเป็นคนครั้งหนึ่งมีเวลาไม่มากนักหรอกลูกเอ๋ย จงถามตนเองเถิดว่า เรารู้หรือเปล่า ว่าเราเกิดมาเพื่อทำอะไร ได้คำตอบหรือยังลูกเอ๋ย การเกิดมา ของมนุษย์เราทุกคนนั้น เกิดมาเพียงเพื่อ สร้างสิ่งที่ดีเพื่อให้จิตของตนนั้น ได้กำไรคือความดี กลับไป หนุนนำจิตแห่งตนให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะหลุดพ้นการเกิดมา ของมนุษย์เรานั้น ไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งอื่นใดเลย หากว่าเรานั้น ไม่ตั้งใจสร้างและสั่งสม บุญบารมีของเรา ให้มาก เมื่อครั้งหมดเวลาไป เราก็จะได้แต่เสียดายเท่านั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกตอบตนเองได้แล้วหรือยังลูก ว่าเรานี้ จะอยู่อีกนานแค่ไหน ว่าเรานี้ จะมีอายุขัยกี่ปี ทุกคนเกิดมา ล้วนแล้วแต่ ไม่รู้วันตายของตนทั้งนั้น ฉะนั้นจงอย่าปล่อยเวลาให้สูญไป ในแต่ละวันเลย จงสร้างความดี ด้วยจิตใจเถิด เพราะต้นแห่งความดี ในจิตใจของตนนั้น จะงอกงามขึ้นมา เป็นความดีอื่นๆ ต่อกันไป แล้วก็จะงอกงามไปเรื่อยๆ ชาวนานั้น แม้เขา จะมีข้าวเพียงเม็ดเดียว แต่เขาก็นำไปปลูกเพื่อให้เกิดออกมาเป็นหนึ่งรวงได้ ฉะนั้นการที่เรา ตั้งใจสร้าง สั่งสมทำความดีนั้น เพียงแค่ให้ใจของเรา ตั้งใจแล้วอย่างแท้จริง เมื่อครั้งถึงเวลา เราย่อมสามารถ ที่จะทำได้ มากยิ่งยิ่งขึ้นไป จนเรานั้น สามารถมีบุญที่ยิ่งใหญ่ มาก เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ชาวนาก็สามารถมี นาเป็นร้อยไร่พันไร่ได้ การสร้างบุญจากน้อยไปหามากก็เป็นเช่นนั้นแหละลูกเอ๋ย สาธุ